สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHM TK
โอ้ยไม่ได้แต่งหน้าเลย
อันนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองนะครับกำลังจะขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่กันวันนี้เราจะไปไหนกัน
ดอยหลวงเชียงดาว
ที่พักเราชื่อว่าบ้านลีซูโฮมสเตย์นะ ก็ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปเข้า gate กัน เจอกันเชียงใหม่ Let's go เจอกันเชียงใหม่ ถึงแล้วเชียงใหม่ ไปเดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน เจอกัน วันนี้เราอยู่ในมช.มาอ่างแก้ว คนอยากถ่ายรูปไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน ตามใจนางก่อนเจอกันครับ นี่เรากำลังจะไปร้านโก้เผือกโกดำนะ ขึ้นสองแถว เป็นอะไร หิวยัง ไป
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me
อันนี้เราอยู่คนที่ขนส่งช้างเผือกร้อนมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นรถนะครับ ต่อรถไปขนส่งเชียงดาว แล้วเดี๋ยวเราจะเหมารถขึ้น ไปเชียงดาวกัน ไปเจอกัน
through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met, you looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look.
ครับถึงแล้ววิ และนี่คือวิวของเรา ว้าว สวยมาก มาเช็คอินก่อน ไป <laughs> ระวังนะ ไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะ โทรศัพท์แบตหมด ต้องรอพรุ่งนี้เช้า เอ๊ะ เศร้า <laughs> เจอกัน กินข้าวเสร็จแล้ว แบตหมด ไปหาที่ชาร์จมา ที่ชาร์จไฟก็หมด <laughs> ป้าเดี๋ยวพาไปดูที่พักก่อน นี่วิวของเรา ไป พาไปดูเต็นท์กัน นี่ถึงแล้ว เต็นท์เรา9อ้าว ของมันก็จะรกๆหน่อย ประมาณนี้ <laughs>
คนอื่นเขาปิ้ง
วิวที่ได้ก็จะเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาว น่าจะไม่มีอะไรแล้ววันนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าแบตจะหมดแล้ว ไป บ๊ายบาย เม ถ้ามีอะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดู บ๊ายบาย
สวัสดีครับ morning ผมยังนี่อยู่เลยทุกคน วิวข้างหลังพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยมาก เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปกินข้าวเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะสั่งกาแฟมากินรอพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้กัน เมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่ามาถึงแล้วแบตหมด ก็ไปฝากเขาชาร์จ สุดท้าย พอพระอาทิตย์หมดแล้วมันไม่มีไฟเลยอะก็เลยแบบว่าเมื่อวานไม่ค่อยได้ถ่าย เดี๋ยวนี้จะพยายามเก็บให้เยอะที่สุด ตื่นยังเนี่ย <laughs> เจอกัน
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are.
ข้าวเหนียวตามใส่งานนี่แหละ
อันละเท่าไหร่คะ
อ๋อ
อันละ30ค่ะ
โอ้ น่าสนใจ
เอาอันหนึ่งก็ได้ ข้าวปลูกเหรอ
งานข้าวปลูกงาน
หนึ่ง
น่ากินนะ ยิ้มให้ดูหน่อย
อ๋อเลยเลย อืม
ว่าไง
กรอบๆเหนียวเหนียว ไม่มีรสชาติอะ
จริงเหรอ
แต่มันได้ความแบบ กรอบเตาถ่านเนอะปะ
ได้ไหม
อ๋อ
เหนียวเหนียว <laughs> อร่อยอะ
อ๋อ อืม
ตอนนี้ก็กำลังจะมาถ่ายรูป ประมาณเที่ยง แสงสวยมาก <laughs> เอ๊ะ
ท้องฟ้าสวยมาก
นี่ค่ะ น่ากินไหม พริกแกง อยู่ที่บ้านฮักเฮือนสุขตอนนี้ฝนลงเม็ดปล่อยๆแหละ บรรยากาศดีมาก ใครอยากจะมา กินข้าวเที่ยงที่นี่ก็ได้นะครับ มีอาหารตามสั่ง มีกาแฟด้วย ทำอะไรอ่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงเดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็น แล้วก็กินหมูกระทะกัน วิวสวยมาก อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะนะ เพราะว่า <laughs> แบตมีจำกัด พยายามเก็บให้เยอะที่สุด เจอกันครับ เรากำลังจะไปกินข้าวกัน มาด้วย ให้ดูวิวอีกที สุดยอด นี่คือเต็นท์เรานะ นี่ เราอยู่นี่ ไป กินข้าวกัน อ้าว หายไปแล้ว
ขออนุญาตที่ยกลงหน่อยนะครับ
ครับ
ค่อยๆนะครับ
ไปปะ ขอบคุณครับ
อาหารเติมได้นะ
จะมีไข่เจียว ต้มจืดแล้วก็ ผัดกะหล่ำ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำพริก ลีซูนะ อร่อยมาก ไป ขอตัวไปกินข้าวก่อน มาแล้ว
โอเค ร้อนเนาะที่สองใส่ได้เลย
ครับ
มีอีกไหมครับหมูกระทะที่จองไว้ ยังไม่ได้
สดๆตรงนี้เลยครับบรรยากาศ ไปลุย เชฟเตยกลับมาอีกครั้ง ท้องฟ้าสวยดูดิ สีม่วงเลย
นี่เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าเดือนมกราเดือนไอ้นี่แล้วที่นู่นกินข้าวก่อน
ไปละกินหมูกระทะก่อน
เราต้องสั่ง
เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ บ๊ายบายหน่อย
กินข้าวทุกวันไหมเนี่ยได้กินข้าวทุกวันไหม
Good morning ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นดาวหรือเปล่า แต่มันสวยมาก สุดท้ายแล้ว ดาวเต็มเลย Good morning ครับทุกคน ตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ เดี๋ยวให้ดู ว้าวสวยมาก ตรงนี้จะมีหมอกนิดนึงด้วย ที่ผมตื่นตั้งแต่ตี 5:30นั่นแหละ มาดูดาว ตอนนี้กำลังรอพระอาทิตย์ขึ้น สวยมาก แล้วเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะ ขอตัวไปเก็บของกินข้าวก่อน เจอกัน ตอนนี้กำลังเดินลงไป ถ่ายรูปกับหมอก นี่สวยมาก เดินลงไปข้างล่างแล้วจะมีทางอยู่นะทุกคน เดินไปแล้ว สวยมาก ไปตามไปกัน ตอนนี้เราเก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวรอรถมารับกลับ ไปละกลับบ้านกัน เจอกันใหม่ บ้านลีซู บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายวิว
ทำไมชอบถ่ายตอนเดินขึ้น
เจอกันคลิปหน้า